ล่าสุด เปิดคำวินิจฉัยส่วนตน 2 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อย ชี้อนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรค เปิดคำวินิจฉัยส่วนตนของทวีเกียรติ มีนะกนิษฐ์กับชัช ชลวร ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยที่ชี้ว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรค ระบุการกู้เงินไม่ใช่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญที่พิจารณา การกู้เงินโปร่งใสไม่อำพราง ส่วนลดดอกเบี้ยแม้ถือเป็นประโยชน์อื่นใด แต่ก็ไม่มีหลักฐานให้พิสูจน์ได้ว่าเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่ เมื่อวันที่ 13 เมษายน ปี 2563 จากเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัย โดยมีมติ 7-2 เสียง ยุบพรรคอนาคตใหม่ ด้วยเหตุที่พรรคอนาคตใหม่ทำสัญญากู้เงินจากธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรค2ฉบับ รวมมูลค่า 191.2 ล้านบาท โดยเห็นว่าสัญญากู้มีดอกเบี้ยและเบี้ยปรับที่ไม่เป็นไปตามปกติทางการค้าหรือปกติวิสัย จึงชื่อว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการบริจาคเงินให้พรรคการเมือง และเป็นการบริจาคเงินหรือประโยชน์อื่นใด จากคนคนเดียวเกินกว่า 10 ล้านบาท การบริจาคเกิน 10 ล้าน ขัดต่อพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 66 ดังนั้นพรรคอนาคตใหม่ที่รับเงินนี้มาจึงผิดตามมาตรา 72 และ กกต.สามารถขอให้ยุบพรรคได้ตามมาตรา 92 นั้น ทางไอลอว์ได้นำคำวินิจฉัยของตุลาการแต่ละคนเรียกว่าคำวินิจฉัยส่วนตนที่เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่ว่าแต่ละคนจะอธิบายเหตุผลว่าผิดหรือไม่ผิดอย่างไร โดยสองเสียงข้างน้อยที่ชี้ว่าพรรคอนาคตใหม่ไม่มีความผิดให้ต้องยุบพรรคประกอบด้วยทวีเกียรติ มีนักกนิษฐ์ ตัดสินว่าการกู้เงินของอนาคตใหม่แม้จะเป็นการให้ประโยชน์อื่นใดเกินกฎหมายกำหนด แต่ไม่ใช่อำนาจศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา กับชัช ชลวรตัดสินว่าการกู้เงินโปร่งใสไม่อำพราง ส่วนลดดอกเบี้ยแม้ถือเป็นประโยชน์อื่นใดแต่ก็ไม่มีหลักฐานให้พิสูจน์ได้ว่าเกินกฎหมายกำหนดหรือไม่ ล่าสุดเพจอนาคตใหม่ย้อนอดีตธนาธรทัวร์อีสานช่วงสงกรานต์ พบไม่ใช้ควายไถนาไม่มีการลงแขก เมื่อวันที่ 13 เมษายน เพจเฟซบุ๊กอนาคตใหม่ได้โพสต์ข้อความย้อนอดีตช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ธนาธรอนาคตใหม่ไปหลายจังหวัดอีสานโดยระบุว่า ดอกคูณเหลืองตระการเสียงแคนกังวานแว่ว ปีนี้นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ลูกหลานคนอีสานคงไม่ได้กลับไปเห็น คงไม่ได้กลับไปได้ยินเพราะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องยกเลิกการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ในทุกพื้นที่ นอกจากนี้ช่วงระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน ซึ่งโดยปกติจะเป็นวันหยุด เป็นโอกาสให้ครอบครัวญาติมิตรได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หากแต่ปีนี้ยังคงเป็นวันทำงานตามปกติ เราจึงขอนำภาพความสนุกสนาน ความประทับใจ ช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ที่ยังอยู่ในความทรงจำมาให้ได้ชมกันแทน ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ พร้อมทีมงานอนาคตใหม่ เดินทางไปพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัด ในเดือนเมษายน ปี 2561 ภายในเวลาประมาณ 1 สัปดาห์ ตะลุยไปตั้งแต่หนองบัวลำภู อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ และมาปิดท้ายที่นครราชสีมา ระหว่างการเดินทางธนาธรแวะเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น แม้ตอนนั้นพรรคอนาคตใหม่จะเพิ่งยื่นจดจองชื่อพรรคได้เพียง 1 เดือน ยังไม่ได้เป็นพรรคอย่างเป็นทางการเสียด้วยซ้ำ แต่ก็มีคนรู้จักเข้ามาทักทายธนาธรและให้กำลังใจทีมงานเป็นจำนวนมาก หมอเก่งวายโยช่วยตรวจผู้สูงวัยลื่นล้ม เมื่อวันที่ 12 เมษายน ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต ตำบลคลองสาม อำเภอคลองสาม จังหวัดปทุมธานีในระหว่างร่วมกิจกรรมพรรคก้าวไกล ส่งมอบถุงน้ำใจพี่น้องปทุมธานี มอบถุงน้ำใจแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จากผลกระทบไวรัสโควิด-19 รวมถึงเจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และน้ำยาฆ่าเชื้อ สำหรับไว้ป้องกันเชื้อโรค โดยนายแพทย์วายโย อัศวรุ่งเรือง สส.บัญชีรายชื่ออดีตพรรคอนาคตใหม่ได้ตรวจเยี่ยมอาการเบื้องต้นของผู้สูงอายุ 2 ราย ซึ่งประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในบ้าน โดยรายแรกล้มมาแล้วเกินกว่า 1 สัปดาห์ได้ แต่ซื้อยามากินในเบื้องต้น ขณะที่อีกรายเพิ่งลื่นล้มเมื่อคืนนี้ ทั้งนี้หลังการตรวจแล้วมีอยู่ 1 รายที่ต้องได้รับการตรวจอย่างละเอียดกับแพทย์ที่โรงพยาบาล เพื่อทำการรักษาซึ่งนายแพทย์วายโยได้ติดต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองสามและได้ส่งรถพยาบาลมารับตัวเพื่อไปตรวจรักษาอย่างถูกต้องต่อไป พรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วย คัดคนรับ 5,000 ขอทบทวน ช่วยแบบถ้วนหน้า ธนกรยันรัฐบาลเยียวยาครบแน่นอน นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล ระบุว่า พรรคก้าวไกลไม่เห็นด้วยกับระบบการคัดเลือกจ่ายเงินให้กับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ของกระทรวงการคลัง เพราะระบบพิสูจน์ความจนไม่มีความยุติธรรม รัฐบาลควรช่วยเหลือแบบถ้วนหน้าไม่ใช่การคัดเลือก เพราะตอนนี้คนลำบากกันอย่างถ้วนหน้า นายวิโรจน์เผยต่อว่าแรงงานที่อยู่นอกระบบ มีทั้งสิ้น 14.5 ล้านคน แต่รัฐบาลกลับเผยว่าจะช่วยเพียง 8 ล้านคน โดยพรรคก้าวไกลได้เสนอรัฐบาล 3 ข้อคือ ขอให้ทบทวนการช่วยเหลือประชาชนแบบถ้วนหน้า 2 หากเปลี่ยนไม่ได้ ขอให้ปรับเปลี่ยนเกณฑ์ช่วยเหลือให้กว้างขึ้น และ 3 วางมาตรการและเตรียมงบประมาณช่วยเหลือแบบเก็บตกแรงงานนอกระบบที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบเทคโนโลยีได้ ด้านนายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และโฆษกพรรคพลังประชารัฐเผยว่า ในช่วง 3 วัน เงิน 5,000 บาทเยียวยาไปแล้ว 1,400,000 คน ยืนยันว่ารัฐบาลจะเยียวยาครบทุกกลุ่มแน่นอน ขอประชาชนอย่ากังวล ขณะที่นายวันชัย สอนศิริ สว.กล่าวว่าคนได้ก็ดีไป แต่คนไม่ได้กำลังรู้สึกโกรธเคือง รัฐบาลคงไปช่วยเหลือทุกคนไม่ได้ เป็นปัญหาที่จะบานปลาย เป็นเรื่องกระแทกกลับใส่รัฐบาล เป็นไปได้หรือไม่ที่จะยกเลิกข้อจำกัดบางเรื่องที่ทำให้การเยียวยาเข้าไม่ถึง และบอกว่ารัฐบาลทำงานเกือบตายถ้าไม่ตรงจุดก็ถือว่าสูญเปล่า คณะก้าวหน้าส่งเครื่องฟอกอากาศ PM 001 ถึงบ้านคนเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 11 เมษายน ที่จังหวัดเชียงใหม่ ทีมอาสาสมัครคณะก้าวหน้าในจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายชำนาญ จันเรือง อดีตรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ร่วมส่งมอบเครื่องฟอกอากาศ PM 001 หรือ Progressive Movement 001 ซึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษของคณะ โดยมอบให้กับประชาชนที่แจ้งความประสงค์ต้องการรับเครื่องฟอกอากาศดังกล่าว ทั้งนี้เครื่องฟอกอากาศ PM 001 คณะก้าวหน้า ร่วมกับมูลนิธิไทยซัมมิตพัฒนา และภาคเอกชนอีก 2 ราย ผลิตขึ้นจำนวน 800 เครื่องแรก สำหรับผู้ที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากฝุ่นควันไฟป่า จำนวน 500 เครื่อง จะถูกส่งมอบผ่านทีมงานของคณะก้าวหน้าและสส.พรรคก้าวไกลใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน จัดสรรตามความต้องการในพื้นที่ ทำงานร่วมกับอาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละท้องถิ่น และอีก 300 เครื่อง เปิดรับคำขอจากทางออนไลน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับคุณสมบัติผู้ที่จะขอรับเครื่องฟอกอากาศต้องมีอย่างน้อย 3 จาก 4 ข้อ จากต่อไปนี้ได้แก่ 1 อยู่ในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนบน แม่ฮ่องสอน น่าน ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ โดยพื้นที่ที่อาศัยอยู่มีค่าฝุ่นละอองอยู่ในระดับอันตราย คือเกิน 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อย่างต่อเนื่อง 2 รายได้ต่อครัวเรือนจำกัด ขาดแคลนทุนทรัพย์ 3 บ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียง ที่มีปัญหาทางเดินหายใจเรื้อรัง และ 4 บ้านที่มีสมาชิกเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงจำนวนหลายคนทั้งผู้สูงอายุเด็กเล็กหญิงตั้งครรภ์ ทั้งนี้ในการส่งมอบเครื่องกรองอากาศ PM 001 จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการประสานงานกับกองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครเชียงใหม่และชมรมทำความดีเพื่อเชียงใหม่ มั่นคงปลอดภัย โดยมีอาสาสมัครคณะก้าวไกลร่วมเดินทางไปส่งมอบให้ถึงบ้าน พร้อมทั้งสาธิตวิธีการใช้งานให้ได้รับทราบด้วย หมดเวลาประยุทธ์ธนาธรชงแผนด่วน ผ่าวิกฤตไวรัสร้ายโควิด-19 ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกหลังเปิดตัวคณะก้าวหน้า โดยชี้แผนด่วนหมดเวลาประยุทธ์จันทร์โอชาในการแก้วิกฤตโควิด-19 ที่กำลังคุกคามชีวิตคนทั้งประเทศเปลี่ยนตัวผู้นำและมีรัฐบาลใหม่มาแก้วิกฤตไวรัสร้าย ฟื้นฟูประเทศ ผมขอให้กำลังใจญาติมิตรของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา รวมถึงผู้ติดเชื้อด้วยขอให้ทุกคนมีกำลังใจก้าวเดินต่อไป เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทั้งสังคมต้องช่วยกัน ขณะเดียวกันผมก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่าน ที่เป็นแนวหน้าในการป้องกันการแพร่ระบาดที่เป็นแนวหน้าเป็นความหวังของผู้ป่วยและครอบครัว ขอให้กำลังใจทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสนี้ โดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ได้ส่งกำลังใจถึงประชาชนและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั่วประเทศที่กำลังฟันฝ่าเอาชนะกับวิกฤตไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด-19 ในขณะนี้ โดยเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาแม้จะเป็นวันที่ครบ 1 เดือนหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่ แต่วันดังกล่าวนี้ก็ถือเป็นวันที่ธนาธรยังเปิดตัวคณะก้าวหน้า ซึ่งมีภารกิจคือสร้างสังคมไทยให้ทุกคนเท่าเทียมกันโดยเฉพาะสถานการณ์ในเดือนมีนาคมปี 63 ประเทศไทยกำลังเผชิญวิกฤตจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 แม้รัฐบาลจะใช้อำนาจในการเลื่อนวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ออกไปก่อน รวมทั้งให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดดำเนินการตามกฎหมายด้วยการปิดสถานที่สำคัญที่จะก่อให้เกิดการแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ทว่าสถานการณ์ยังไม่มีท่าทีจะดีขึ้น การเปิดใจครั้งนี้ของธนาธรได้พูดถึงสถานการณ์ประเทศไทยหลังจากนี้จะต้องแก้ปัญหาสำคัญคือตัวผู้นำประเทศก่อนเป็นอันดับแรก ภายใต้สถานการณ์ที่ไวรัสร้ายกำลังคุกคามชีวิตคนทั่วโลกและในประเทศอยู่ในขณะนี้ ถ้ามองสถานการณ์การเมืองณวันนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่มา1 ปี ถือว่าขาลงหรือยัง มันไม่มีใครรู้หรอกว่าขาลงเต็มที่หรือยัง มันตอบไม่ได้หรอกครับ แต่เรารู้อย่างหนึ่งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้ไม่ได้รับความศรัทธาจากประชาชน ล้มละลายทางการเมืองไม่มีใครศรัทธาไว้วางใจพลเอกประยุทธ์อีก นี่เป็นปัญหาที่ร้ายแรงมาก เพราะการต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด-19 จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัยความร่วมมือทุกฝ่ายในสังคม จำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลและประชาชนต้องเชื่อใจ กันและกัน พลเอกประยุทธ์ไม่เคยเชื่อใจประชาชนอยู่แล้ว แล้ววันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครฟังพลเอกประยุทธ์อีกแล้ว ดังนั้นวันนี้เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมาก ในวันที่สังคมต้องการความเป็นหนึ่งเดียว เพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แต่รัฐบาลกับประชาชน กลับไม่ไว้วางใจกัน นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าห่วงมากกว่า ทำไมคณะก้าวหน้าถึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เสียสละด้วยการลาออก เพราะสภาวะสังคมแบบนี้มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ การลาออกของพลเอกประยุทธ์ต้องหาผู้นำคนใหม่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ แนวความคิดของคณะก้าวหน้า ผู้นำคนใหม่ควรต้องเป็นคนที่มาตามรัฐธรรมนูญ ก็กระบวนการตามรัฐธรรมนูญมีอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรที่จะไปดำเนินการตามรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่าให้พลเอกประยุทธ์ลาออกในภาวะขณะนี้ถึงจุดนั้นแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นคนใหม่มา การแก้ปัญหาโควิด-19 จะราบรื่นหรือไม่ ถ้าคุณประยุทธ์อยู่นานกว่านี้ประเทศชาติยิ่งเสียหายกว่านี้ ยิ่งเสียหายมากกว่านี้ 3 เดือนที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลนี้ไม่มีศักยภาพ ไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การพูดแล้วทำให้ประชาชนสับสน การพูดที่ขัดแย้งแต่ละหน่วยงานเกิดขึ้นกี่ครั้งครับ เกิดขึ้นครั้งแรกให้โอกาสได้ เกิดขึ้นครั้งที่สองให้โอกาสได้ เกิดขึ้นกี่ครั้งแล้วครับ เมื่อเช้าจนถึงเมื่อเช้าก็ยังเกิดอีก กรุงเทพมหานครบอกว่าจะปิด รัฐบาลบอกว่าไม่ปิด และสุดท้ายกรุงเทพมหานคร ดังนั้นการสื่อสารแบบนี้ไม่มีประสิทธิภาพ ไวรัสโคโรนาจะอยู่กับเราไปอีก1 ปี การแก้ไขปัญหาไวรัสโคโรนาไม่ใช่สงครามครั้งเดียวจบ แต่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อลดการแพร่ระบาดไปอีก1 ปีเป็นอย่างน้อย ดังนั้นถ้าเราปล่อยให้ผู้นำประเทศที่ไม่มีความสามารถในการจัดการที่มีทัศนคติที่เลือกปฏิบัติเอาใจคนรวย ลอยแพคนจน ปฏิบัติงานต่อไปโดยที่ไม่เข้าใจความเดือดร้อนของคนจน ไม่เข้าใจความทุกข์ยากของคนที่หาเช้ากินค่ำ ประเทศมันพังหมดทั้งประเทศครับ อย่าลืมภารกิจไม่ใช่แค่เรื่องไวรัสโคโรนา แต่เป็นการฟื้นฟูประเทศหลังจากนั้นด้วย 5 ปีที่ผ่านมาบริหาร เศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์ มั่นใจได้หรือไม่ว่าจะฟื้นเศรษฐกิจได้ การแพร่ระบาดไวรัสโคโรนายิ่งจัดการช้า ต้นทุนยิ่งสูงดังนั้น ข้อเสนอของพวกเราคือการลาออกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดโอกาสให้มีรัฐบาลใหม่ โดยมีภารกิจจัดการการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาและอย่างที่สองฟื้นฟูประเทศเป็นเจ้าภาพ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายใต้กรอบคิด 3 ยุบ 1 เลิก 1 แก้ ยุบศาลรัฐธรรมนูญ ยุบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยุบสวที่มาจากการแต่งตั้ง 1 แก้ แก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ให้แก้ไขง่ายขึ้นและแก้ให้เกิดการมีสสร.ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน 1 เลิกยกเลิกมาตรา 279 ที่นิรโทษกรรมให้กับการกระทำประกาศคำสั่งของคสช.ทั้งหมดนี้คือภารกิจเฉพาะกาลของรัฐบาลใหม่ที่จะขึ้นมา จากนั้นยุบสภาเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไป เมื่อทำภารกิจชั่วคราวจบใน1 ปี การเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนจะได้เลือกสสและมีสสร.มาแก้ไขรัฐธรรมนูญและมีรัฐบาลมาจากเจตจำนงของประชาชนจริงๆ